เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก หัวข้อ จงประกาศข่าวประเสริฐในทุกสถานการณ์ ข้อพระคำหลัก สองทิโมธี บทที่สี่ข้อที่สอง สอง จงประกาศพระวจนะ จงทำอย่างขมักเขม้นทั้งในขณะที่คนสนใจและไม่สนใจ จงชักชวน ตักเตือน และหนุนใจ ด้วยความอดทนและด้วยการสั่งสอนอย่างเต็มที่ อ่านพระคัมภีร์ กิจการ บทที่แปดข้อที่ห้าถึงแปด ห้า ส่วนฟีลิปไปยังเมืองหนึ่งในแคว้นสมาเรีย และประกาศเรื่องพระคริสต์ให้ชาวเมืองนั้นฟัง หก ฝูงชนต่างสนใจฟังถ้อยคำของฟีลิปขณะฟังท่านประกาศ และเห็นหมายสำคัญต่างๆ ที่ท่านทำ เจ็ด เพราะว่าพวกผีโสโครกที่สิงอยู่ในหลายๆคนพากันร้องเสียงดังแล้วออกจากคนเหล่านั้น พวกที่เป็นอัมพาตกับเป็นง่อยก็หายเป็นปกติ แปด จึงเกิดความปลื้มปีติอย่างยิ่งในเมืองนั้น เนื้อหาผมให้ความสำคัญกับการประกาศข่าวประเสริฐมาโดยตลอด ตอนที่ผมยังเป็นคริสเตียนวัยรุ่นอยู่นั้น เพื่อนๆของผมและผมมักมองหาโอกาสที่จะบอกผู้คนเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ พวกเราบางคนซื้อเครื่องขยายเสียง และออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ทุกครั้งที่มีโอกาส ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเราไปประกาศในเมืองชื่อกันมาในรัฐควารา เมืองนั้นขึ้นชื่อเรื่องความไม่เป็นมิตรต่อผู้ประกาศข่าวประเสริฐ จนไม่มีคริสตจักรอยู่ที่นั่น และไม่มีใครกล้าประกาศข่าวประเสริฐที่นั่น เมื่อผมได้ยินเรื่องเมืองนั้น ผมก็พูดว่า จริงเหรอ ผมต้องไปที่นั่นเพื่อประกาศข่าวประเสริฐ คนที่บอกผมเรื่องเมืองนั้นบอกว่า ถ้าคุณไปที่นั่น พวกเขาจะขว้างหินใส่คุณ ผมบอกพวกเขาว่าผมกำลังมองหาโอกาสที่จะถูกขว้างหินใส่ เพื่อที่ผมจะได้บอกอัครทูตเปาโลว่าผมก็ทนทุกข์เพื่อพระเยซูเช่นกัน เมื่อผมได้พบท่านในสวรรค์ ผมบอกคนในโบสถ์ของเราบางคนว่าผมจะไปเมืองกันมาเพื่อประกาศข่าวประเสริฐไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และบางคนก็บอกว่าจะไปกับผมด้วย เมื่อเราไปถึงเมืองกันมา คนที่นั่นบอกเราว่าพวกเขาไม่ต้องการพระเยซูของเรา เราตอบว่าเราจะไม่หันกลับ ดังนั้นเราจึงไปประกาศข่าวประเสริฐตามบ้านต่างๆ ชาวเมืองรายงานเราต่อหัวหน้าเผ่า และเขาก็ส่งคนมาเรียกเรา เมื่อเราไปถึงที่นั่น เราบอกเขาว่าเรามาพร้อมกับข่าวดีสำหรับผู้คน เรายืนยันกับเขาว่าเราไม่ได้พูดอะไรที่ขัดต่อศาสนาของพวกเขา และเราเป็นคนปฏิบัติตามกฎหมาย เขาบอกว่าให้เราไปต่อได้ ดังนั้นเราจึงออกไปและประกาศข่าวประเสริฐต่อไป ชาวเมืองไปแจ้งความหลายครั้ง และเขาก็เรียกพวกเรามาอีกครั้ง เราให้ความมั่นใจกับเขาว่าเราไม่ได้ก่อปัญหาใดๆที่เมืองนี้ บางคนในกลุ่มของผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และบอกว่าเราควรจะออกไปก่อนค่ำ อย่างไรก็ตาม เรายังไม่ได้จัดการฉายภาพยนตร์ตามแผนที่วางไว้ ผมบอกพวกเขาว่าเราจะไม่ไปจนกว่าจะทำทุกอย่างที่ต้องการเสร็จ เราจัดฉายภาพยนตร์ และหลายคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ยอมรับพระเยซูและไปแจ้งความกับหัวหน้าหมู่บ้าน ก็มาหาเราและในที่สุดก็ยอมรับพระคริสต์ ปัจจุบันนี้ มีสำนักงานใหญ่ประจำจังหวัดของคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้าอยู่ที่เมืองกันมา ท่านที่รัก เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพของพระเจ้าในยุคสุดท้าย ท่านต้องพร้อมที่จะบอกผู้อื่นเกี่ยวกับพระเยซู ไม่ว่าพระเจ้าจะส่งท่านไปที่ใดก็ตาม ประเด็นปฏิบัติ อย่าประกาศเฉพาะเมื่อสถานการณ์สะดวกเท่านั้น จงประกาศเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สะดวกด้วย